ท่ามกลางถนนคนเดินสุดคึกคัก เสียงกรีดร้องของนักท่องเที่ยวดังขึ้น สร้อยทองหายไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนวิ่งไล่จับขโมยที่หนีหัวซุกหัวซุน แต่เบื้องหลังการขโมยครั้งนี้ กลับซ่อนความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังเรื่องราวที่ทำให้ทั้งเมืองต้องสะเทือนใจ ขโมยกลางวันสร้อยทองนักท่องเที่ยวหายวับ แสงแดดแรงจัดสะท้อนบนถนนคนเดิน เสียงหัวเราะคึกคักของนักท่องเที่ยวดังแข่งกับเสียงดนตรีข้างทาง กลิ่นหอมของหมูปิ้งลอยมาตามลม ผสมกับกลิ่นเหงื่อของผู้คนที่เบียดเสียดกันแน่น หญิงสาวชาวต่างชาติยิ้มกว้าง มือหนึ่งถือกล้องถ่ายรูป อีกมือสะพายกระเป๋าใบเล็ก ที่คอของเธอมีสร้อยทองเส้นบางสะท้อนแดดแวววาว สายตาหลายคู่แอบมอง แต่ไม่มีใครพูดอะไร ร่างหนึ่งในฝูงชนก้าวช้า แต่ดวงตาเฉียบคมกว่าทุกคน เขาสวมเสื้อเชิ้ตหลวม กางเกงซีด มือซุกอยู่ในกระเป๋า ก้าวเดินตามนักท่องเที่ยวคนนั้นอย่างแนบเนียน เสียงรองเท้ากระทบพื้นปูนดังก้อง หัวใจของเขาเต้นแรง จังหวะเร็วราวกับกลองตีเร่ง กลิ่นน้ำหอมจากหญิงสาวตีจมูก ฝูงชนหนาแน่นทำให้ทุกการเคลื่อนไหวแนบชิด เขาขยับเข้าใกล้ จนได้ยินเสียงลมหายใจของเธอ เหงื่อเริ่มซึมเต็มฝ่ามือ นักท่องเที่ยวหยุดมองร้านขายกำไลไม้ รอยยิ้มยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง ดวงตาของชายคนนั้นจ้องไปที่สร้อย แสงทองสะท้อนจนแทบแสบตา ในเสี้ยววินาที มือของเขาขยับ เร็ว เบา แม่นยำ เสียงบางอย่างดังเบาเหมือนโลหะเสียดกัน สร้อยทองหายไปจากลำคอ หญิงสาวยังคงหัวเราะกับเพื่อนข้างๆ โดยไม่รู้ว่าความว่างเปล่าได้เกิดขึ้นแล้ว มือของเขาซ่อนสร้อยไว้แนบอก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอกเสื้อ เสียงรอบข้างยังดังสนั่น แต่ในหูของเขากลับได้ยินเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเอง สายตาคู่หนึ่งจากอีกฝั่งถนนจ้องมา เป็นชายวัยกลางคน ดวงตาแข็งกร้าว ริมฝีปากเน้นแน่น เขาเห็นทุกการเคลื่อนไหวชัดเจน ทุกวินาทีที่สร้อยทองถูกดึงหายไปต่อหน้าต่อตา มือของเขากำแน่น และก้าวออกจากเงามืดอย่างช้าๆ ชายวัยกลางคนคนนั้นก้าวออกมาจากเงามืด ดวงตาไม่กระพริบ ร่างสูงใหญ่เดินแหวกฝูงชนตรงไปยังชายที่เพิ่งขโมยสร้อย เสียงรองเท้าหนังหนักๆกระทบพื้นหินดังเป็นจังหวะ เหมือนทุกก้าวกำลังบีบคั้นหัวใจของคนร้าย เขาเงยหน้าขึ้น แววตาสะดุ้งไหว ริมฝีปากแห้งผากจนแทบจะเปล่งเสียงไม่ได้ มือที่กำสร้อยไว้แน่นเริ่มสั่น เหงื่อไหลซึมตามไรผม เขาพยายามเบือนตัวเดินแทรกไปอีกทาง แต่ฝูงชนแน่นเกินไป กลิ่นควันย่างกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นน้ำหอมปะปนจนหายใจไม่ทั่วปอด ชายวัยกลางคนยังคงตามมา ไม่เร็วไม่ช้า แต่มั่นคงเหมือนเงาที่ไม่มีวันหนีพ้น นักท่องเที่ยวสาวยังไม่รู้เรื่อง เธอกำลังหัวเราะ ถ่ายรูปกับเพื่อนที่ยืนถือข้าวโพดปิ้ง แสงแฟลชวาบสว่าง ยิ่งทำให้สร้อยทองที่หายไปกลายเป็นความลับเงียบงันในท่ามกลางความวุ่นวาย เสียงแตรรถตุ๊กๆดังลั่นจากถนนข้างๆ เด็กวิ่งขายดอกมะลิรูปพวงสวยงาม ผู้คนโบกมือซื้อกันคึกคัก แต่ในสายตาของขโมย ทุกสิ่งรอบตัวกลับพร่ามัว เหมือนโลกทั้งใบมีเพียงเขากับสายตาที่กำลังจ้องมา เขาก้าวเร็วขึ้น ผลักร่างคนสองสามคนข้างหน้า เสียงโวยวายดังขึ้นเบาๆ แต่เขาไม่สนใจ ฝ่ามือกำสร้อยแน่นจนเส้นเลือดนูน ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนลมเย็นพัดวูบที่ต้นคอ เป็นเงาหนักๆตามมาติด เสียงฝีเท้าของชายวัยกลางคนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ลมหายใจสั้นกระชั้น โลกทั้งใบหมุนรอบตัว ทันทีที่เขาก้าวพ้นแผงขายเครื่องประดับ มือหนาของใครบางคนจับบ่าเขาไว้แน่น แรงกดหนักจนขาแทบทรุด ขโมยสะดุ้งเฮือก ตาเบิกโพลง เสียงในลำคอแหบแห้งไม่อาจเปล่งเสียงได้ เขาพยายามหันกลับ แต่แรงบีบรั้งเหมือนเหล็กหนีบ ชายวัยกลางคนโน้มหน้าเข้ามา เสียงทุ้มต่ำกระซิบชิดหู ฉันเห็นหมดแล้ว นายหนีไม่พ้น ขโมยตัวแข็ง มือที่กำสร้อยอยู่สั่นระริก เขาพยายามหาทางดิ้น แต่แรงของคู่ต่อสู้มหาศาลกว่ามาก ฝูงชนรอบๆยังไม่รู้ความจริง ผู้คนยังยิ้ม ยังหัวเราะ ยังต่อรองราคาสินค้า ในวินาทีแห่งความกดดัน เสียงนกพิราบกระพือปีกดังปีกว่าผ่านหัว เหมือนโลกกำลังบอกว่า ความลับกำลังถูกเปิดเผย ขโมยกัดฟัน รวบรวมเรี่ยวแรงผลักตัวออกจากการจับกุม เขาหันพรวด ผลักไหล่ชายวัยกลางคนอย่างแรง แล้วพุ่งวิ่งฝ่าไปกลางถนนคนเดิน เสียงโวยดังขึ้น เสียงข้าวของหล่นกระแทก เด็กตัวเล็กๆร้องเสียงหลงเพราะถูกชน กลิ่นควันไก่ย่างลอยปะทนา เขาวิ่ง เร็วที่สุดในชีวิต หัวใจเต้นดังก้อง ฝ่าเท้าเจ็บเพราะรองเท้าเก่ากระแทกพื้นแข็ง ชายวัยกลางคนวิ่งตามไม่ลดละ เสียงฝีเท้าหนักดังตามมาติดๆ ดวงตาเขาจ้องเพียงแผ่นหลังของขโมย ไม่ยอมปล่อยแม้เพียงวินาทีเดียว ขโมยมองหาทางหนี ซอกแคบข้างร้านขายผ้าดูเหมือนเป็นทางรอด เขาเบี่ยงตัวพุ่งเข้าไป ความมืดทึบคลุมทั่ว กลิ่นอับชื้นเหม็นอึนจนแทบอาเจียน ร่างเขาเบียดผนังตึก เหงื่อไหลเต็มใบหน้า มือยังคงกำสร้อยแน่น เส้นทองเย็นวาบกับฝ่ามือสั่น เสียงฝีเท้าตามมา ดังก้องสะท้อนผนัง ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เงาของชายวัยกลางคนทอดยาวในซอกมืด ใหญ่โต น่ากลัว เหมือนยักษ์ย้ายที่กำลังกลืนกิน ขโมยถอยหลังชิดกำแพง หอบหายใจดัง ดวงตาสั่นไหวไร้ทางออก ชายวัยกลางคนหยุดยืนตรงหน้า ไม่พูด ไม่ขยับ เพียงจ้อง จ้องจนหัวใจแทบแตกเป็นเสียง เสียงหายใจของทั้งคู่ก้องสะท้อนในความเงียบ ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนคมมีดกรีดลึก ความกดดันบีบคั้นจนร่างขโมยสั่นสะท้าน มือของเขาคลายกำสร้อยทองร่วงหล่นลงกับพื้น เสียงโลหะกระทบปูนดังชัดเจน เหมือนเสียงตัดสินโทษที่ไม่มีวันหนี ดวงตาของชายวัยกลางคนแข็งกร้าว แต่ยังไม่ก้าวเข้ามา เขาปล่อยให้ความเงียบกรีดเฉือนหัวใจของขโมยเอง และในชั่วขณะนั้นเอง เสียงกรีดร้องของนักท่องเที่ยวสาวดังทะลุฝูงชน เธอเพิ่งเอื้อมมือแตะลำคอ เพิ่งรู้ว่าสร้อยทองหายไป ฝูงชนแตกตื่น เสียงตะโกนดังระงม ผู้คนหันมามองรอบตัว ความสงสัยปะทุขึ้นทันที ขโมยตัวแข็ง เหงื่อไหลพราก ดวงตาวาวุ่น เสียงก้าวเท้าเริ่มวิ่งกรูเข้ามาทางซอกแคบ ชายวัยกลางคนยืนนิ่ง แต่ดวงตายังไม่ละจากร่างตรงหน้า เขารู้ว่า วินาทีนี้เอง ขโมยกำลังถูกบีบจนขอบเหวของความจริง เสียงฝีเท้าหลายคู่ดังเข้ามาใกล้ ฝูงชนเริ่มแตกตัว บางคนตะโกนว่ามีขโมย บางคนวิ่งหนีด้วยความตกใจ ขโมยหันมองรอบตัว ซอกตึกแคบเกินไป ไม่มีทางออกด้านหลัง มีเพียงกำแพงสูงเท่านั้น หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงหายใจดังฮืดฮาด กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเหงื่อตัวเองรุนแรงจนแทบขมคอ ชายวัยกลางคนยังยืนขวางอยู่ด้านหน้า แววตาคมเข้มไม่ละไปไหน เหมือนนักล่าที่รอให้เหยื่อจนมุมเอง เสียงนักท่องเที่ยวสาวร้องไห้ดังมาจากถนน เสียงเพื่อนของเธอตะโกนว่าสร้อยหาย มีคนขโมย เสียงนั้นก้องเข้าหูขโมย เหมือนค้อนทุบซ้ำไม่หยุด มือเขาสั่น แต่ยังไม่ปล่อยสร้อยที่เพิ่งก้มเก็บขึ้นจากพื้น โลหะเย็นเฉียบในฝ่ามือ ทั้งล่อใจทั้งกลายเป็นบ่วงรัด ชายวัยกลางคนพูดเสียงต่ำ วางมันลงก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้ เสียงนั้นเย็นเยียบ ไม่ใช่เสียงขู่ แต่เหมือนคำตัดสิน เหมือนผู้พิพากษากำลังอ่านโทษ ขโมยกัดฟัน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เขาส่ายหัว พึมพำแผ่วเบาเหมือนพูดกับตัวเอง ไม่ได้ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ต้องการเงิน เสียงฝีเท้าคนเริ่มใกล้เข้ามา เสียงตะโกนดังขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศในซอกแคบหนาวเย็น ทั้งที่แดดยังแรงอยู่ด้านนอก ขโมยหายใจแรง มองไปทางกำแพงสูง หัวใจบอกให้หนี ขาเริ่มขยับ เขาถอยห่างจากชายวัยกลางคน แล้วพยายามปีนกำแพงหยาบกร้าน เล็บข่วนกับปูน เสียงเสียดหูดังแสบ เศษฝุ่นร่วงกราวลงมา กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งจนแสบจมูก เขาพยายามปีน มือเกร็ง แขนสั่น หัวใจเต้นแรงรัว แต่ก่อนที่จะก้าวพ้นขอบกำแพง มือหนาแข็งแรงกระชากข้อเท้าเขาลงมา ร่างกระแทกพื้นดังสนั่น ความเจ็บแผ่ซ่านจนตาพร่า เสียงลมหายใจของเขาสะดุด เลือดซึมที่ข้อศอก เสื้อเชิ้ตเปรอะเปื้อนฝุ่นและเลือด ทุกอย่างหมุนคว้างในหัว ชายวัยกลางคนโน้มตัวกดแขนเขาไว้ แรงกดหนักจนแทบหายใจไม่ออก ดวงตาของเขาจ้องแน่น ยอมรับความจริงซะหนีไปก็ไม่มีประโยชน์ เสียงนักท่องเที่ยวเริ่มใกล้เข้ามา ผู้คนแหวกเข้ามาในซอกแคบ เสียงตะโกนดังระงม เจอแล้ว ขโมยอยู่ตรงนั้น ขโมยตัวสั่น ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาคลอ เขาส่ายหัวแรงๆ พยายามพูดเสียงขาดห้วง ไม่ฉันไม่ได้หมายจะทำร้ายใคร ฉันแค่หิวว่าฉันไม่มีเงินฉัน คำพูดขาดห้วง เสียงสะอื้นแผ่ว เหมือนหัวใจเขาถูกบีบจนแตกเป็นเสียง ฝูงชนมองเข้ามา สายตาหลากหลาย ทั้งโกรธ ทั้งตกใจ ทั้งสงสาร หญิงสาวเจ้าของสร้อยเบียดตัวเข้ามา น้ำตาไหลพรากบนแก้ม เมื่อเห็นสร้อยทองในมือของเขา เธอเอามือปิดปาก เสียงสะอื้นดังออกมาจากลำคอ บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นฝุ่นกลิ่นเหงื่อกลิ่นความหวาดกลัว ปะปนกันหนักแน่นในซอกแคบ ขโมยก้มหน้าลง มือที่กำสร้อยไว้เริ่มคลาย หยดน้ำตาหยดลงบนโลหะสีทอง แสงสะท้อนวาบขึ้นมาเหมือนล้อเลียน ชายวัยกลางคนจับแขนเขาแน่น ไม่ปล่อย ผู้คนเริ่มโห่ร้อง บางคนตะโกนให้เรียกตำรวจ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป เสียงชัตเตอร์ดังติดๆกัน แฟลชวาบสว่าง เหมือนแสงไฟในศาลที่จับภาพคนต้องโทษ หัวใจขโมยยิ่งหดเล็กลง ทุกสายตาจ้องมาที่เขา ทุกเสียงรอบข้างดังกดดัน ความเงียบในใจดังยิ่งกว่าเสียงใดๆ เขาพยายามพูด แต่เสียงสั่นจนฟังไม่เป็นคำ มีเพียงเสียงสะอื้น และเสียงหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ชายวัยกลางคนยังนิ่ง เพียงเอื้อมมือออกไป หยิบสร้อยจากฝ่ามือขโมย แล้วยื่นคืนให้หญิงสาว เสียงผู้หญิงสะอื้นเบาลง มือสั่นเทาเมื่อรับสร้อยคืน น้ำตายังไหลไม่หยุด เธอพูดเพียงแผ่วเบา ขอบคุณขอบคุณจริงๆ ฝูงชนยังล้อมรอบ ความโกลาหลยังคงกดดัน เสียงตะโกนเรียกตำรวจใกล้เข้ามา ขโมยหันไปมองทางออกซอกแคบ สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหงื่อไหลพราก ร่างกายอ่อนแรง เหมือนสัตว์ป่าที่ติดกับ เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วเข้ามา แสงไฟสีน้ำเงินแดงสะท้อนเข้ามาในซอกแคบ ความจริงกำลังจะปิดล้อม ไม่มีทางหนีอีกแล้ว หัวใจของขโมยเหมือนถูกหยุดไว้กลางอากาศ หูได้ยินเสียงก้องสะท้อนของฝูงชน เสียงรองเท้าวิ่งของตำรวจ เสียงร้องไห้ของนักท่องเที่ยว ทุกเสียงกระแทกซ้ำในหัว เขาเอามือปิดหน้า น้ำตาไหลพราก ริมฝีปากสั่น เสียงแตกพร่าดังออกมา พอเถอะฉันยอมแล้ว เสียงไซเรนดังชัดเจนขึ้นทุกวินาที แสงไฟสีแดงน้ำเงินสาดเข้ามาในซอกแคบ เงาของผู้คนโยกไหวบนกำแพง เหมือนภาพหลอนที่ย้ำเตือนว่าหนีไม่พ้น ฝูงชนเบียดเข้ามามากขึ้น ทุกสายตาจ้องมาที่ขโมยเพียงคนเดียว ดวงตาหลายคู่เต็มไปด้วยความโกรธ บางคู่เต็มไปด้วยความสงสาร แต่ทั้งหมดคือการพิพากษา ขโมยหอบหายใจถี่ หัวใจเต้นรัว มือที่ปิดหน้าเริ่มสั่น หยดน้ำตาหยดลงพื้นซีเมนต์ กระทบเสียงชัดเจนเหมือนระฆังเล็กในความเงียบ ชายวัยกลางคนยังจับแขนเขาไว้แน่น แรงกดหนักแนบเหมือนโซ่ตรวน ใบหน้าของชายผู้นั้นนิ่ง แต่ในแววตามีบางอย่าง ความเข้มแข็งที่ไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่คือการบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริง เสียงตะโกนของตำรวจดังขึ้น เปิดทาง เปิดทาง ฝูงชนแตกออกเล็กน้อย สองนายในเครื่องแบบก้าวเข้ามา ใบหน้าตึงเครียด มือจับกระบองแน่น กลิ่นเหงื่อและฝุ่นปะปนกับกลิ่นหนังของรองเท้า แสงไฟจากไฟฉายแรงสูงส่องตรงไปที่ใบหน้าขโมย แสบตาจนเขาต้องหลับตาปี แสงนั้นไม่เพียงแต่จ้าตา แต่ยังเหมือนแสงส่องไปถึงความลับในใจ ตำรวจนายหนึ่งตะโกน มือขึ้น ขโมยสะดุ้ง เขาค่อยๆยกมือสั่นเทา เสียงเหล็กกุญแจมือกระทบกันดังแกรกๆ เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัว เหมือนประตูเหล็กของคุกที่ปิดตาย ฝูงชนบางคนโห่ บางคนตะโกนด่า บางคนถ่ายคลิป แฟลชจากโทรศัพท์สว่างว่า ทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึกไว้ นักท่องเที่ยวสาวกอดสร้อยแนบอก น้ำตายังไม่หยุด แต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความโล่งใจ เพื่อนของเธอโอบไหล่ปลอบ เสียงสะอื้นยังสั่นสะท้าน ขโมยถูกกดให้นั่งลงกับพื้น เหล็กเย็นของกุญแจมือรัดข้อมือแน่น เขาหอบแรง หายใจไม่ทั่วปอด กลิ่นโลหะติดอยู่ที่จมูก ร่างกายทั้งร้อนทั้งหนาว เสียงตำรวจอีกนายถามเสียงเข้ม ทำไมถึงทำแบบนี้ ขโมยไม่ตอบทันที ริมฝีปากสั่น เขาเบือนหน้าหนี น้ำตาหยดลงที่แขนเสื้อเก่าๆ สีซีดจนแทบขาด ฝูงชนเงียบลง ทุกคนรอฟังคำตอบ ความเงียบกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ในที่สุด เสียงแตกพร่าดังขึ้น ฉันไม่มีเงิน ฉันหิว ลูกฉันรออยู่ที่บ้าน คำพูดนั้นสั้น แต่หนักหน่วง ฝูงชนหลายคนชะงัก บางคู่ตาเบิกกว้าง บางคนหันมองหน้ากันเงียบๆ ชายวัยกลางคนยังยืนนิ่ง ใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยน แต่แววตาสั่นไหวเล็กน้อย ตำรวจนายหนึ่งตวาด ถึงยังไงก็ไม่ใช่ข้ออ้าง เสียงนั้นแข็งกร้าว ก้องสะท้อนในซอกแคบ ขโมยสะอื้น เสียงขาดห้วง ฉันหางานไม่ได้ ไม่มีใครรับ ภรรยาฉันตายไปนานแล้ว เหลือแต่ลูกที่ยังเล็ก ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฝูงชนเริ่มซุบซิบ เสียงกระซิบดังรอบๆ บางคนเม้มปากแน่น บางคนก้มหน้าหลบ ความรู้สึกสับสนแทรกเข้ามาแทนความโกรธ นักท่องเที่ยวสาวกอดสร้อยแน่น เธอมองชายคนนั้น ดวงตาสั่นไหว แต่ไม่พูดอะไร เพียงยืนเงียบ เหมือนหัวใจเธอเองก็หนักอึ้ง ตำรวจพยายามดึงตัวขโมยลุกขึ้น แต่เขาทรุดลง เขาแตะพื้นเสียงดัง แรงหมด เหมือนร่างกายไม่เหลือพลังจะขยับ ฝุ่นจากพื้นซอกตึกฟุ้งขึ้น เข้าจมูกจนสำลัก เสียงไอแห้งๆดังต่อเนื่อง ดวงตาแดงก่ำจากทั้งน้ำตาและฝุ่น ชายวัยกลางคนเอื้อมมือช่วยพยุง แต่ตำรวจผลักเขาออก อย่าแทรกแซง ฝูงชนกรูเข้ามาใกล้ ทุกคนอยากเห็นตอนสุดท้าย เสียงโทรศัพท์ถ่ายคลิปดังติดๆ แฟลชวาบไม่หยุด ในหัวขโมยทุกอย่างพร่ามัว เสียงตะโกนเสียงฝีเท้าเสียงร้อง กลายเป็นเสียงก้องอื้ออึง เหมือนโลกหมุนเร็วเกินไป เขาหันไปมองผู้คน แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ชัด ใบหน้าหลายสิบเบลอเหมือนเงา มีเพียงสายตาของลูกที่ยังเล็ก ลอยขึ้นมาในหัวชัดเจน ดวงตาเด็กใสบริสุทธิ์ เสียงหัวเราะที่ยังไม่รู้จักความทุกข์ ความหิวโหยที่เขาไม่อยากให้ลูกเจอ น้ำตาเขาไหลแรงกว่าเดิม ริมฝีปากสั่น เสียงแตกพร่าดังขึ้น ฉันแค่ไม่อยากให้ลูกหิว ฉันยอมทุกอย่าง แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฝูงชนเงียบกริบ แม้แต่ตำรวจยังชะงัก เพียงเสียงสะอื้นของชายคนนี้ดังสะท้อน แสงไฟไซเรนยังหมุนวาบ ท้องฟ้าด้านบนสว่างด้วยแสงแดดแรง แต่ในซอกแคบนี้ ทุกอย่างมืดและหนักอึ้ง ชายวัยกลางคนหันไปมองตำรวจ เสียงทุ้มต่ำพูดช้าๆ เขาต้องถูกลงโทษก็จริงแต่คุณควรฟังเขาด้วย ตำรวจเม้มปากแน่น แต่ไม่ได้ตอบ เพียงก้มลงจับแขนขโมย ดึงลุกขึ้นอีกครั้ง เสียงโซ่เหล็กกุญแจมือเสียดสีกัน ก้องชัดเจน เหมือนเสียงตีตราโทษที่ปิดประตูชีวิต ขโมยก้มหน้า น้ำตายังไม่หยุด ร่างกายอ่อนแรง แต่ภาพลูกยังไม่หายไปจากหัว ฝูงชนแตกออกเป็นทาง ตำรวจลากตัวเขาออกจากซอกแคบ เสียงไซเรนยังดัง แสงไฟยังวาบ ผู้คนยังถ่ายคลิป แต่ในใจของขโมย มีเพียงเสียงสะอื้น และความว่างเปล่าที่หนักหน่วง เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นปูนเป็นจังหวะ ตำรวจสองนายลากร่างขโมยออกจากซอกแคบ ฝูงชนถอยหลบ แต่สายตายังคงจับจ้อง เหมือนทุกคู่ตากำลังส่องไฟใส่เขา เสียงไซเรนยังวาบ แสงไฟแดงน้ำเงินสะท้อนบนหน้าต่างตึกเก่า ผสมกับแสงแดดแรงกลางวัน จนถนนทั้งเส้นเหมือนฉากอึดอัดในละครจริง ขโมยก้มหน้า หอบหายใจแรง เสียงกุญแจมือกระทบกันดังไม่หยุด เหมือนโซ่ตรวนในหัวใจ นักท่องเที่ยวสาวยืนมอง มือยังกำสร้อยแน่น ดวงตาแดงช้ำ เสียงสะอื้นยังหลงเหลือ เธอไม่ได้ตะโกนไม่ได้โกรธ เพียงยืนนิ่ง เหมือนยังตกใจเกินกว่าจะคิดอะไร เพื่อนของเธอพยายามปลอบ แต่สายตายังคงหันตามขบวนตำรวจ ที่กำลังพาร่างขโมยออกจากถนนคนเดิน ฝูงชนยังกรูตาม เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังระงม บางคนสาปแช่ง บางคนส่ายหัว บางคนถอนหายใจเบาๆ ชายวัยกลางคนเดินตามหลัง ก้าวมั่นคง แววตายังคงจ้องร่างที่ถูกลากไป แต่ในความเข้มแข็งนั้นมีเงาของความเศร้า บางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น รถตำรวจจอดริมถนน ประตูเหล็กเปิดกว้าง กลิ่นเบาะหนังเก่าโชยออกมา ผสมกลิ่นเหล็กและกลิ่นฝุ่นร้อนจากแสงแดด ตำรวจผลักขโมยเข้าไปในรถ ร่างเขางนเงน หัวกระแทกขอบประตู เสียงดังแกรกสะท้อนชัด เขาหลับตาปี เจ็บแปลบเหมือนสมองสั่นไหว เสียงประตูเหล็กปิดดังปัง สะเทือนจนฝูงชนเงียบไปชั่วขณะ โลกทั้งใบของขโมยมืดลง มีเพียงแสงแดดเล็ดลอดผ่านลูกกรงเล็กๆ ในความมืดอับแคบ กลิ่นเหล็กและกลิ่นยางเก่าหนักหน่วง เขานั่งพิงเบาะ หอบหายใจแรง หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพลูกลอยขึ้นมาในหัวอีกครั้ง เด็กชายตัวเล็กนั่งกอดตุ๊กตาผ้าขาด ในตาใสจ้องประตูไม้เก่าๆที่บ้าน รอให้พ่อกลับพร้อมอาหาร ขโมยกัดฟัน น้ำตาไหลซึม ริมฝีปากสั่น เขาพึมพำแผ่วเบา พ่อขอโทษ รถเคลื่อนออกจากถนนคนเดิน ฝูงชนยังยืนมองตาม เสียงคุยกันดังไม่ขาดสาย แต่ทุกเสียงหายไปจากหูขโมย ในหัวเขามีเพียงความว่างเปล่า รถโยกตามหลุมถนน เสียงเหล็กสั่นก้องในห้องโดยสาร ทุกการกระแทกทำให้กุญแจมือบาดข้อมือ เลือดซึมเป็นทางเล็กๆ แสบจนต้องกัดฟันกลั้น ตำรวจนั่งข้างๆจ้องเขา สายตาเข้มข้น ไม่มีคำพูด มีเพียงเสียงปากเคี้ยวหมากฝรั่งดังกรอบแกรบ เสียงนั้นชัดเกินไปในความเงียบอึดอัด นาทีเหมือนยาวนาน หัวใจเต้นช้าลง กลายเป็นความเหนื่อยล้า เปลือกตาหนัก แต่ความคิดยังวิ่งวุ่น เขาเห็นภาพบ้านเล็กๆ ผนังไม้ผุพัง ฝุ่นจับหนา ข้างในมีเพียงเสื่อเก่า และลูกชายที่นั่งหิวรอ ขโมยหลับตาแน่น ไม่อยากเห็นภาพนั้น แต่ยิ่งห้าม ภาพยิ่งชัดเจน รถหยุดกระทันหัน เสียงเบรกดังเอียด ร่างเขากระแทกกับเบาะแข็ง หัวสะท้อนกับลูกกรง เวียนหัวจนแทบอาเจียน ประตูเปิดออก แสงแดดแรงพุ่งเข้ามา แสบตาจนต้องหรี่ลง เสียงผู้คนรอบสถานีตำรวจดังระงม บรรยากาศต่างไปจากถนนคนเดิน แต่ความอึดอัดหนักไม่ต่างกัน ตำรวจลากเขาลงจากรถ เสียงกุญแจมือเสียดสีกันดังกราว ผู้คนที่อยู่แถวนั้นหันมามอง บางคนส่ายหัว บางคนกดโทรศัพท์ถ่าย ขาของเขาไร้แรง ก้าวแต่ละก้าวเหมือนย่ำลงบนก้อนหินแหลม เจ็บจนเสียวขึ้นกระดูก แต่ไม่สามารถหยุดเดินได้ ประตูเหล็กของโรงพักเปิดออก กลิ่นบุหรี่ผสมกลิ่นเอกสารเก่า กลิ่นกาแฟขมลอยคลุ้ง บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าข้างนอก เสียงพิมพ์ดีดคีย์บอร์ดดังกรอบแกรบ เสียงโทรศัพท์ดังติดๆ เสียงตำรวจพูดคุยสั้นๆแข็งๆ ทุกเสียงเหมือนตอกย้ำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเขา ตำรวจผลักเขาลงบนเก้าอี้ไม้แข็ง เสียงกระแทกดังโป๊ก ความเจ็บแล่นขึ้นสันหลัง เขานั่งก้มหน้า เหงื่อไหลอาบ มือสั่นจนกุญแจมือขยับไปมา เสียงถามดังขึ้น ชื่ออะไรทำอาชีพอะไร เขาเงียบ ริมฝีปากแห้ง เสียงไม่ออก มีเพียงลมหายใจแรงๆ ตำรวจตบโต๊ะดังปัง เสียงสะท้อนก้องห้องเล็ก ตอบมา เขาสะดุ้ง เสียงสั่นออกมา ผมชื่อวิทยาทำงานก่อสร้างมาก่อน แต่ตกงาน เสียงพิมพ์ดีดดังต่อเนื่อง ทุกคำพูดของเขากลายเป็นตัวอักษร ถูกบันทึก ไม่มีวันหายไป ตำรวจถามต่อ ทำไมถึงขโมย น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง เขาสูดหายใจลึก เสียงแตกพร่าดังออกมา ลูกผมหิว ผมไม่มีเงิน ไม่มีใครช่วย ห้องเงียบ แม้แต่เสียงพิมพ์ก็หยุดไปชั่วครู่ ความเงียบกดทับหนัก เหมือนอากาศหายไป จากอีกมุมห้อง ชายวัยกลางคนที่จับเขาได้ยืนพิงกำแพง สายตายังคงจับจ้อง แต่ครั้งนี้ไม่แข็งกร้าว กลับเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และบางอย่างคล้ายความเข้าใจ ตำรวจหันไปถามชายคนนั้น คุณเห็นตอนเกิดเหตุใช่ไหม ชายวัยกลางคนพยักหน้า ใช่ ฉันเห็นทุกอย่างชัดเจน เสียงปากกาเขียนลงบนกระดาษดังครืดๆ บรรยากาศกลับมาตึงเครียด ขโมยก้มหน้า หยดน้ำตาตกลงบนพื้นซีเมนต์ เสียงดังเบาๆ แต่เหมือนคมมีดบาดหัวใจ เขารู้ จากนี้ไป ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีก ค่ำคืนแรกในห้องขัง อากาศเย็นชื้น กลิ่นเหล็กสนิมและกลิ่นอับของผนังคอนกรีตลอยปะปน แสงไฟสีเหลืองสลัวลอดผ่านซี่ลูกกรง ตกกระทบพื้นเย็นแข็งเป็นเส้นยาว วิทยานั่งพิงผนัง ร่างกายอ่อนล้า สายตาว่างเปล่า เสียงกรนของผู้ต้องขังคนอื่นดังเบาๆ แต่สำหรับเขา โลกทั้งใบกลับเงียบเกินไป ข้อมือยังเจ็บจากรอยกุญแจ แต่หัวใจเจ็บยิ่งกว่า ภาพลูกชายยังวนซ้ำ ดวงตาใสที่รอคอย ท้องเล็กๆที่หิวโหย เสียงเรียกคำเดียวพ่อ น้ำตาไหลลงช้าๆ หยดลงบนพื้นเย็น กระจายเป็นวงเล็กๆ เขาปิดตา ภาวนาในใจ ให้ลูกได้กินอิ่ม แม้ไม่มีเขาอยู่ด้วย เช้าวันถัดมา ประตูเหล็กเปิดดังเอียด แสงแดดสาดเข้ามาแรง ตำรวจเรียกชื่อเขา เสียงทุ้มแข็ง มีคนมาประกันตัว วิทยาสะดุ้ง หัวใจเต้นแรง เขาไม่เชื่อหูตัวเอง ใครกัน ใครจะมาเพื่อเขา ชายวัยกลางคนก้าวเข้ามา คนเดียวกับที่จับเขาเมื่อวาน สายตาคมคู่นั้นยังเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ไม่แข็งกร้าว กลับอ่อนลงอย่างประหลาด เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆ ก่อนหันมามองตรง ฉันรู้ว่าทำผิดก็คือผิด เสียงเขาหนักแน่น แต่ลูกชายเธอไม่ควรต้องรับกรรมนี้ วิทยานั่งนิ่ง ริมฝีปากสั่น เสียงพูดไม่ออก มีเพียงลมหายใจสะอื้นดังแผ่วเบา ชายวัยกลางคนเอื้อมมือแตะบ่า น้ำหนักนั้นหนักแต่กลับอบอุ่น ออกไปเริ่มใหม่ให้ได้ เมื่อก้าวพ้นประตูโรงพัก แดดแรงส่องกระทบตา แต่มันไม่แสบเหมือนวันก่อน ลมพัดผ่านเบาๆ กลิ่นอิสระชัดเจน วิทยายืนสูดหายใจยาว รู้ว่าทุกก้าวต่อจากนี้ยากลำบาก แต่เขายังมีสิ่งหนึ่งรออยู่ เสียงเล็กๆดังขึ้น พ่อ เด็กชายวิ่งเข้ามา กอดขาแน่น ร่างเล็กอุ่น หัวใจพ่อเต้นแรง มือสั่นยกขึ้นกอดต่อ น้ำตาไหลโดยไม่อายใคร เขาก้มลงกระซิบ เสียงแตกพร่า พ่อจะไม่ปล่อยมืออีกแล้ว ฝูงชนรอบถนนยังวุ่นวาย ผู้คนยังเดินพลุกพล่าน เสียงรถเสียงตลาดยังดัง แต่สำหรับเขา โลกกลับเงียบสงบ เหลือเพียงเสียงหัวใจของลูกชาย ที่ก้องชัดเจนที่สุด จบ